เนาะทีนี้ ตักเห็นว่าแต่ละบ้านมีผักมีผักสวนครัวอยู่ข้างบ้านเบิดทุกคนเลยแม่นบ่คะน้ำที่เขาใส่เขาใส่น้ำหยัง น้ำประปามีปัญหาเรื่องการปลูกไหมปลูกผักนั่น ในกระถางน่ะมีปัญหาบ่ มีปัญหาแต่ค่าน้ำแพง ผักงามดีเห็นบ่คะผักก็งามอยู่เนาะอ่าโอเคถ้างั้นแสดงว่าบ่มีปัญหาเรื่องนี้เนาะ แต่ถ้ามีปัญหาเรื่องพวกรากเน่าโคนเน่าเออปลูกแล้วมันคือตายยุบเนาะขึ้นเป็นเชื้อราเชื้อราสำนักงานเกษตรมีเชื้อราไตรโคเดอร์มาแจกเด้อถ้ามีปัญหาเรื่องรากเน่าโคนเน่านะคะหรือเวลาปลูกข้าว ปลูกข้าวนานาปีหรือนาปังก็ตามปลูกแล้วปุ๊บเอ๊ะมันคือเป็นใบเหลืองๆเป็นตากบตาเขียดเนาะ มันเกิดจากเชื้อราเขามีเชื้อราไตรโคเดอร์มาที่เป็นพระเอกบ่ต้องไปซื้อสารเคมีนะคะไปขอรับที่สำนักงานเกษตรอำเภอแก้งคร้อได้เนาะถ้าเป็นเกี่ยวกับเรื่องเรื่องเชื้อรานะคะ ถ้าเป็นหนอนหรือแมลงลงเขาก็มีพระเอกคือกันเป็นเชื้อราเหมือนกันเป็นบิวเรียราขาวนะคะฉีดพ่นหนอนขาหนอนขาแมงได้คือกันขอรับสนับสนุนได้ฟรีนะคะไม่มีค่าใช้จ่ายเด้อ นะคะแล้วก็เมื่อกี้ เรื่องเรื่องพืชเนี่ยบ่มีปัญหาเนาะ แต่ว่าตั้งจะถามเรื่องกลุ่มบ้านเขามีกลุ่มบ่ กลุ่มอาชีพที่เขาเฮ็ดรวมรวมรวมกันอยู่มีบ่ บ่มีเนาะแต่ถ้าเมื่อกี้เนี่ยเนี่ยพี่เพนพี่เพนเรามาส่งเสริมเรื่องนี้ ถ้าเฮ็ดได้นะคะ ถ้าเฮ็ดได้เนาะสามารถจดวิสาหกิจชุมชนได้สำนักงานเกษตรรับจดวิสาหกิจชุมชนรับจดกลุ่มบอกง่ายๆสิล่ะสมาชิกไม่น้อยกว่าเจ็ดคน จดแล้วปุ๊บสำนักงานเกษตรจะเป็นผู้รับรองว่าเขาเนี่ยมีตัวตนแท้นะ รับรองเสร็จแล้วมันมีข้อดีแบบไหน สามารถถ้าเขาแข็งนะคะแข็งแข็ง การตลาดดีแล้ว แต่ว่าฮอดเวลามาปุ๊บบางเทื่อเงินทุนขาด สภาพคล่องบ่มี สามารถเอาใบวิสาหกิจชุมชนเนี่ย ไปขอรับไปขอรับนะคะ การสนับสนุนงบประมาณจากธกสได้ ธกสเพิ่นจะเกื้อหนุนกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเพิ่นจะให้กู้ ดอกเบี้ยต่ำล้านหนึ่งเพิ่นเอาแค่ร้อยเดียว อันนี้สนใจบ่ ถ้ากลุ่มเขาเข้มแข็งนะคะ วิสาหกิจชุมชนเนี่ย เพิ่นให้ปล่อยกู้ในอัตราดอกเบี้ยต่ำตำบลหนองสัง เพิ่นจะเก่งในเรื่องการปลูกผัก ปลูกผักเอาไปขายกลุ่มบ้านหนองไร่นะคะปีที่แล้วเพิ่นเพิ่งได้รับสนับสนุนงบประมาณจากธกส ล้านหนึ่งเพิ่นเอาดอกเบี้ยแค่ร้อยเดียว นะคะ ต่อปีค่ะ แต่ถ้าหลังจากนั้นก็จะเป็นอัตราปกติค่ะ แต่ว่าปีแรกเนี่ยเพิ่นจะให้แบบนี้ ถ้าสมมติว่าเขาไปปุ๊บแล้วเขาพัฒนาต่อยอดธกสจะออกมาดูเรื่อยๆ เพื่อจะเป็นหน่วยงานที่สนับสนุนเรื่องนี้เนาะนะคะ แล้วก็เวลาที่ทางเกษตรหรือหน่วยงานอื่นๆเพื่อจะมาสนับสนุนเนี่ยเพื่อจะต้องเบิ่งก่อนว่ากลุ่มเขาทันได้เข้มแข็งบ่ถ้าบ่เข้มแข็ง ถ้าบ่เข้มแข็ง ไม่มีหน่วยงานไหนให้งบประมาณดอกมันบ่เขาต้องเข้มแข็งด้วยตัวของเขาเองนะคะ จังเนี่ยอ่าหลายๆตัวที่เป็นแบบเนี้ยเนี่ยหลายคนบอกว่า เจ้าสิเฮ็ดไปเฮ็ดหยังอยู่บ้านเขาเตะทิมไม่เห็นมีประโยชน์อีหยังเลย นี่ หนูไปเห็นที่เวลาที่เพิ่นรับรองแขก เพิ่นรับรองแขกนะคะ แขกไปไทยมาทั้งอื่น คุณครูเพิ่นประชุมนี่เพิ่นใส่แบบเนี้ยค่ะ ถ้าแบบนี้ไปวางตั้งตึก มันเบิ่งจังได <laughs> บ่แม่นเริ่มเพื่อนหรอก มันเบิ่งบ่งาม แต่ถ้าแบบนี้ขึ้นมาปุ๊บ ขวดน้ำคือกันเด้แต่ว่ามันดูดีขึ้น เพื่อนก็จะถามเอ๊ขนาดตั้งไปประชุมนะ ไปพ่อไปพ่ออยู่โรงเรียนเพิ่นเฮ็ดก็ได้ถามเพิ่นว่าเพิ่นซื้อมาจากใดเนี่ยแพงบ่ถ้าบ้านเขาเฮ็ดได้นะคะ ถ้าบ้านเราทำได้เนี่ย พี่เพนบอกว่าจะขายของโอท็อปให้แล้วที่สำคัญนะคะ แก้งคร้อเฮามีตลาดเกษตร โดยได้รับความอนุเคราะห์จากท่านนายอำเภอของเขานะคะ เขาจะมีขายอยู่สองมื้อตลาดสินค้าเกษตรนะคะ ที่ปลูกผักปลูกไม้ผล หรือจักสานแบบนี้สามารถเอาไปขายได้ทุกวันจันทร์และวันพฤหัส เห็นบ่เคยเข้าไปเราเห็นอยู่หน้าอำเภอบ่คะอันนี้ตลาดเขามีตลอดนะ อาทิตย์ละสองมื้อถ้าผู้ใดสนใจมีผักนะคะ มีผักหรือมีไม้ผล อยากสมัครตลาดเกษตร อยากสมัครนะ มาสมัครกับตักได้ อยู่สำนักงานเกษตรอำเภอแก้งคร้อหรือไปสมัครกับท่านประธาน พี่หนุรัน มีบ่คะ มีผักไปขายบ่มีเข่าก็ได้นะคะ มันก็ได้ เข่าที่เขาสีแล้วอ่ะเขาอยากเอาไปขาย เพราะว่าอยู่นั่นเนี่ยยอดขายยอดขายแต่ละวันนะคะ ที่ตักเก็บเก็บข้อมูลตลอดนะ วันละเป็นหมื่นกว่า ยอดขายที่เพิ่นทรงนะคะ แม่ค้าทุกร้านเนี่ย เพิ่นทรงให้อ่ะ หลายเติบ เพราะว่าตรงนั้นมันเป็นศูนย์ราชการมันบ่ผลิตแล้วบ่มีหม่องขาย มันมีปัญหาตรงที่ขายเนาะแม่นบ่คะเฮ็ดนาแล้วปุ๊บสีเข่าปั๊บราคาบ่กี่บาท แต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เราแพ็คถุงไปขายโลละห้าสิบโลละร้อยเพิ่นเฮ็ดเข่าสามกษัตริย์ห้ากษัตริย์ เพิ่นได้โลละแปดสิบนะคะห้ากษัตริย์คือห้าชนิดเอาไปรวมกันในถุงอะค่ะนั่นแหละพี่แขกนะคะ เพราะฉะนั้นคือถ้าผู้ใดสนใจเขามีตลาดวันจันทร์กับวันพฤหัสนะคะ สมัครได้อยู่สำนักงานเกษตร หรือสมัครได้ที่ประธานกลุ่มนะคะ ประธานกลุ่มอยู่ตลาดเลย ถ้าเพิ่นถ้าเพิ่นแบบว่าเหมือนคล้ายๆว่าเขาอยากเขาอยากเอาของไปขายเด้ เพิ่นก็จะเบิ่งก่อนประมาณสี่นัด ถ้าเขาไปสี่นัดสี่นัดหมายถึงสองอาทิตย์ ถ้าสองอาทิตย์